กราบสวัสดีพี่น้องครับ ตอนเช้าๆกับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้อง กะมื้อนี้ผมมายามลอบครับ ฟังทั้งนี้ฟังทั้งไอ้บ้านสาตะเคียนทั้งนี้ ทั้งหวยทั้งนี้นะครับนี่ ทั้งหวยทั้งนี้นี่เมื่อวานผมบ่ได้มาเบิ่งเมื่อวานนี่ผมไปเบิ่งแค่ฟังทั้งบ้านใหม่ครับ มื้อนี้เลยมาเบิ่งฟังทั้งนี้โอ้ปลาผุดกลางน้ำก็เลยว่าจะมีโตเขาบ่เดี๋ยวเรามาลุ้นนำกันครับพี่น้อง แต่ว่าน้ำลดลงอย่างคักเลยครับพี่น้อง น้ำแห้งลงไปหลายเลย โอ้ มีโตบ่บ่ไปครับเดี๋ยวไปโชว์นำกันครับ ไปเชื่อมกันว่าจะมีโตบ่มี นี่เด้อครับ น้ำแห้งลงอย่างคักเลย ก็แต่ในร่องน้ำนี่เหมือนก็ยังมีน้ำไหลอยู่ครับพี่น้อง ร่องน้ำนี่ยังมีน้ำไหลอยู่ นี่ครับ ลอบผมใส่ไว้ตรงนี้นะครับเนี่ย เอาลอบผมขึ้นไปอยู่พี่ ลอบผมขึ้นลงมาอยู่เลิกแท้ มีคนมาลักยามของผมบ่เนาะ ดูว่าจังได มันก็ตกลงมาพี่ น้ำมันลงครับ เอาผมใส่ลอบผมไว้ใส่ไว้ข้างในคุณเด้ มันจังได้มันคือมาอยู่นี่เนาะ โอ้พี่น้อง มันเนี่ย ว่าแม่นน้อยๆแล้วนี่ครับพี่น้อง ปาดเอาอีกแล้วพี่น้อง โอ้2 โลอีกแล้วพี่น้อง ตัวนี้2 โลอีกแล้วครับ ว่าขาด2 โลครับพี่น้อง คุณน่ะ ปาด โทษนะครับมือบ่ว่าง อาตีนมันเกาะ ปาดพี่น้อง2 โลอีกแล้วครับพี่น้อง ปืด โอ้ใหญ่ครับครับครับ ใส่ใหญ่อีกแล้ว ปาด เอาจนลอบผม ผิดรูปเลยครับเอาจนลอบผมผิดรูปเลย เอ๊ะสมพ่อเปียงมันคือลงไปพุ่น นี่ครับข้อดีของไอ้ ลอบที่มันหลุดได้ครับนี่ มันขาดได้ครับนี่ มันหลุดปิดครับ มันขาดเสือกผมผูกไว้นี่ ผูกไอ้ท้ายรอบมันมาผูกไว้นี่ครับมันขาดมันหลุดครับ มันหลุดปิดปลายใหญ่ออกบ่ได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเอาเก็บก่อน คาตื่นเต้นอยู่ ครับพี่น้อง มาเก็บน้ำกันครับ เอาออกทางนี้เลยดีกว่า2 โลอีกแล้วครับบ่ขาด2 โลหรอกตัวนี้2 โลกับโล7โล8พุ่นละครับเนี่ย ใหญ่อีหลีครับ ปลาตีอยู่ในป่าครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง สุดๆเลย ใหญ่อีหลีครับพี่น้อง เกี่ยวกับอย่างดีล่ะ ขาอีกอะขอโทษนะครับบ่สุภาพ รุ่นขาครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปสั่งกันอยู่บ้าน ตูนใหญ่ๆสิจากโล ครับขออนุญาตเอาไปใส่กลับไปขึ้นครับ อ่ะครับพี่น้องหลังต่อไปเฮา น้ำมันบกไม่รู้ว่ามันติดข้างโคกคือจังหลังแหลกบ่บุ หลังแหลกข้างโคกนะครับหลังนี้ เป็นจังไดข้างโคกอีกบ่ น่าจะข้างครับพี่น้อง น่าจะข้างโคกครับ ผมขุดใส่อยู่เด้ ผมขุดดินลงใส่อยู่แต่น่าจะข้างโคกครับ อาจจะได้ขยับลงข้างล่างครับ ข้างโคกที่ปลาบ่เข้าดอกครับ แม่นอี มุ้ยปลาเขา ข้างโคกครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาตขยับเอาลงไปใส่ข้างล่างครับ มาพี่น้อง เบิ่งร่องนี้ครับ ร่องนี้เหมือนเดิมครับ จะมีตัวเข้าอีกไหม ร่องนี้นี่ปกติจะมีปลาเข้าแทบทุกมือเลยครับ อู้อีกแล้วครับพี่น้อง เข้าทุกมืออีหลีร่องนี้ อู้ เข้าทุกมืออีหลีครับร่องนี้ สุดๆเลยครับ ตัวใหญ่อีกแล้วครับตัวใหญ่อีกแล้ว ปกติเลยครับโอ้ ใส่โลอีกแล้วครับพี่น้อง ไซโลไซโล ไซโลอีกแล้ว โอ้ เข้าทุกมือครับลองนี่ เข้าทุกมืออีหลีครับ นะครับ เอาเทียบกับตัวแรกนะครับ พี่น้องก็ตัวแรกน้อยนึงครับแต่ว่าตัวนี้ก็ใส่โลคือกันครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเอาเก็บก่อนนะครับ ครับพี่น้อง เก็บก่อนครับเก็บก่อน เปิดมาทั้งปูดเลย ใจเย็นๆ โอ้อย่าลืม ก็เปิดเอานี่ก่อนครับต้องเปิดใส่หมวงก่อน เปิดหมวงก่อน อยู่ใกล้น้ำครับพี่น้อง ระวังหน่อยหน่อย ดิ่งดีเลยครับสงสัยติดหัวแต่เข่าครับ สงสัยเพิ่งเข่าที่อีกทั้งนี้นี่เมื่อวานผมเนี่ยไม่หยามอยู่ด้วยครับ เมื่อวานนี่กับเข่าครับทั้งนี้ ใหญ่คือกันครับพี่น้อง กับไม่รอบคือกัน โอเคครับใส่หมวง โอ้โหหลุดเข้าไปในหมวงพอดี ร่องนี่เขาทุกมือครับ ร่องหมานให้ละร่องนี่ รอบกับหมานร่องกับหมานครับ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนนะครับเด้อ มาครับพี่น้อง มาชมหลังนี้กันอีกครั้ง หลังนี้ครับนี่หลังตรงรังนกนี่แหละจะเป็นยังไง ผมเอาหญ้ามาทับอีกแล้วนี่ รอยเขาเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดผมเลยตัดหญ้ามาทับไว้อีก มันจะเป็นยังไงเนี่ย เป็นยังไงเนาะ เป็นยังไงกันเนาะ มีปลาหรือเปล่าเงียบครับ วันนี้เงียบ วันนี้เงียบครับเงียบโอเคเดี๋ยวไปหลังต่อไปครับ มาครับมาดูหลังที่เคย หมาน เคยได้ตัว2 กิโล 3หลังนี้แหละครับแต่ว่า วันนี้จะมีไหมเมื่อวานได้ไปตัวหนึ่ง ในรอบมีดินครับ มีน้ำดินอาจจะเป็นปลาน้อยก็ได้ครับเดี๋ยวเพิ่งคิดไปเองเพราะปลาน้อยมันวิ่งเข้าไปวิ่งออกได้ วิ่งเข้าวิ่งออกได้ครับรอบมันห่าง อยู่หน้ารอบนู่นครับ ทางนี้นะดูก่อน มีตัวไหม มีตัวไหมเอ่ย มีตัวไหมเอ่ย ปลาหน่อยจริงๆครับ ปลาหน่อยมันเล่นในรอบ เป็นผลดีครับถ้าปลาหน่อย เล่นในรอบนี้ เพราะว่า ปลาใหญ่มันจะเข้ามาหากินปลาหน่อยครับ ครับ โอเคครับ ไปชมหลังถัดไปกัน อาจจะได้ว่ายน้ำขามนะครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายหลังถัดไป แต่ว่าหลังต่อๆไปที่ถ่าย มันจะมีหลังว่ายน้ำขามสองหลังครับ ว่ายน้ำขามห้วยเพราะมันอยู่ฝั่งทางนู้นครับ นู่นอยู่ตรงนู้น โอเคครับ ไปดูหลังถัดไป มาครับ มาดูมาชมหลังสุดท้ายด้วยกัน จะเป็นจังไดเนาะหลังสุดท้าย เมื่อวานนี่หลังนี้เลยปลาไหลเลยครับ ได้ปลาไหลใหญ่ตัวหนึ่ง ลูกผมขายไป100หาตังไปโรงเรียนถึงวะ <laughs> เมื่อวานนี้ได้ปลาไหลใหญ่ตัวหนึ่งครับ ดูวันนี้ด้วยจะได้อะไรไหม จะมีอะไรเขาให้ไหม ว้า มันคือรอยอีกแหละ ใส่ไม่ดีเด้เนี่ยผมเนี่ย นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่คืนดีๆก่อนครับ สรุปผลงานรวมวันนี้นะครับ สองตัวแค่นี้แหละ ตัว2 กิโล บ่ขาดหรอกครับนี่ 4 นิ้ว 5 นิ้วนี่บ่หุ่มครับ เนี่ยครับ อันนี้นี่ตัวละกิโลบ่ขาดครับ ครับถ้าชอบจังใดก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เขามาดูช่องเสิงสางหากินครับ เอาหากินถิ่นเสิงสางครับ ตั้งชื่อช่องเองก็เรียกเอิ้นเองยากคือกันครับ ขอบคุณหลายครับ